สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆ แหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนัก
ไม่อยากพลาดรถสวยๆเข้าใหม่อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งทั้งสองช่องทางนะครับ สำหรับคลิปนี้มารีวิวรถสวยรถแต่งตามสไตล์ by รถบรรทุกดีๆ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ สเกิร์ตล่างกันชนแก้มหน้ากากหมวก จอนข้างนะครับสเกิร์ตล่างทางร้านสั่งทำเป็นพิเศษนะครับ จะสูงจากพื้นประมาณหนึ่งคืบกว่าถือว่าเป็นจุดที่ต่ำสุดของตัวรถหรือที่เรียกว่า ground clearance ในส่วนของหมวกและจอนข้างทางร้านก็ทำลายให้รับกับสเกิร์ตล่างนะครับ เข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราเอารูปสเกิร์ตล่างขึ้นมาเทียบกับหมวกด้านบนนะครับเส้นสายลายเส้นจะเป็นลายเดียวกันนะครับเดินทางกันต่อนะครับ ต่อไปเราไปดูแผงข้างกันมอเตอร์ไซค์ทางร้านก็ออกแบบให้รับกับตู้นะครับส่วนการลงสีแผงข้างเราก็เลือกสีให้รับกับสปอยเลอร์ล่างและตู้นะครับ ในส่วนงานตู้ ชิ้นไหนเสียหายผุพังทางร้านเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ สำหรับ สองสี่ศูนย์ ลายเขียวคันนี้ก็เป็นคันที่สองของสุภการ ห้าสิบเก้า พาณิชย์นะครับท่านใดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายกระดาษและยาเส้นสามารถโทรสอบถามเบอร์ที่ปรากฏบนตู้ได้นะครับ เรามาดูในส่วนกันชนท้ายกันนะครับเดี๋ยวเอารูปสเกิร์ตล่างขึ้นมาเทียบกันนะครับว่าเป็นลายเดียวกันไหม ความยากอยู่ตรงนี้นะครับ การเดินสเกลโดยใช้มือเปล่า ต้องแม่นยำและได้สัดส่วนเพราะฉะนั้นทุกรายละเอียด เร่งงานไม่ได้เลยนะครับ เพื่อให้งานสีและลายสอดรับกันทั้งคัน สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถทางร้านสามารถเดินทางมาดูรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับ มาไม่ถูกพิมพ์รถบรรทุกดีๆใน Google Map นำทางมาได้เลยนะครับส่วนช่องทางการติดต่ออยู่ด้านท้ายคลิป มีทั้งเบอร์โทร ไอ ดี Line และ inbox Page คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ